วันนี้ก็มีหลายรายการทีเดียวเลยนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเหรียญเจริญพรนะครับนี่ครับเป็นเจริญพรล่าง
ครับ อืม
เป็นเนื้อทองแดงลงยาสีแดง
ครับ
ก็จะมีทั้งเหรียญอายุวัฒนมงคล 78 หลังเสือเนื้อเงิน
ครับ อืม
ก็มีนี่เลยครับที่ลูกศิษย์ตามหาเยอะมาก
อ่า
ขุนแผนปลาไหลเผือก
อ๋อ
นี่ครับ
ครับ
ขุนแผนหลังพญาปลาไหลเผือกหลวงปู่ศิลาสิริจันโทเป็นตะกรุดทองแดง
อืม ครับ อืม
แล้วก็จะมี เหรียญหล่อพระเจ้าพระพุทธเจ้า5พระองค์
ครับ อืมครับ
นี่ครับ สวยงามทีเดียวครับด้านหลังเป็นรูปเหมือนหลวงปู่ศิลา
ครับ ครับ
พระปิดตาปลดหนี้แช่น้ำมนต์
ครับ
ต้องบอกว่ามีเท่าไหร่ก็ไม่เพียงพอต่อความต้องการ
ครับ
แล้วก็จะมีเหรียญนี่เลยนะครับพระผงดวงเศรษฐีก็มีนะครับ
อ๋อครับ
มีบล็อกยางมีองค์เดียวแต่สวยจัดรับรองว่าไม่ผิดหวัง
ครับ อืม ครับ
มีทั้งนี้เลยครับ เหรียญกันชง เหรียญกันชงปลุกเสกพิธีเดียวกันกับเหรียญเหนือดวงสอง
อ๋อ ครับ
แล้วก็จะมีเหรียญคำอวยพร
อืม
เหรียญรวย เหรียญรวยล้านครับ
อ๋อ ครับ
แล้วก็อีกหลายรายการ
ครับ
รอติดตามนะครับ
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผม Sornor Channel นะครับใน ช่องเพจฟอร์ม YouTube นะครับ ก็วันนี้เช่นเคยครับก็จะพามาชมพระเครื่องของ หลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับที่ร้านแจ็คเสมานะครับ ซึ่งห่างหายไป หลายสัปดาห์เลยนะครับวันนี้ ก็เลยนัดแจ็คเสมา นำวัตถุมงคลของหลวงปู่ศิลามาอัปเดตให้ท่านผู้ชมและ FC ได้ชมกันนะครับ ทุกรายการนะฮะยังเดิมๆกล่องเดิมนะครับ ทางร้านแจ็คนำมาให้ชมนะฮะและมีราคาทุกรายการนะครับท่านผู้ชมก็ชมดูนะครับว่าชอบรายการไหนราคาที่ทางร้านแจ็คนำเสนอถูกใจและพอใจกับราคารายการไหน ท่านผู้ชมใน FC ก็สามารถ ทักหาเขาหรือ จะโทรหาเขาก็ได้นะครับเราจะมีเบอร์โทรให้นะครับ ไปชมพร้อมกับผมเลยนะครับว่าวันนี้ทางร้านแจ็คเสมานำพระเครื่องของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทรุ่นไหนมาให้ท่านผู้ชมและ FC ได้ชมกัน ไปชมพร้อมกับผมเลยครับ ครับตอนนี้ผมมาถึงหน้าร้านแจ็คเสมาแล้วนะครับเดี๋ยวไปชมพร้อมกันเลยครับว่าพระเครื่องของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทมีรุ่นไหนมั่งนะครับ ทักทายกันก่อนครับสวัสดีครับแจ็คเสมา
สวัสดีครับพี่ชนิดสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านและก็สวัสดี FC Sornor Channel ด้วยนะครับ
ครับ
ก็ไม่ได้ทำ EP หรือคอนเทนต์เนี่ยไปราวๆสัก 2-3 สัปดาห์ได้ครับ
ครับ
FC ก็เริ่มจะถามหาแล้วว่าเอ๊ะทำไมพักนี้คุณแจ็คเงียบไป
ครับ
ไม่เห็นมีลงคอนเทนต์เลยก็อยากจะเช่าหาวัตถุมงคลหลวงปู่ศิลา
ครับ อืม
วันนี้ทางร้านเราก็ได้จัดให้แล้วครับ
ครับไปชมรายการแรกก่อน
รายการแรกเลยแล้วกันนะครับ
ครับ
นี่เลยครับขอนำเสนอเป็นนี่เลยครับเขาเรียกว่าเหรียญอายุวัฒนมงคล 8 หลังเสือ
อืม ครับ
หลวงปู่ศิลาสิริจันโท
อืม
องค์นี้เป็นเนื้อเงินปีพ.ศ.
ครับ
2565 จำนวนการสร้าง
ครับ
999 องค์
ครับ
องค์นี้หมายเลข 852 นะครับ
อืมครับ
ลักษณะเหรียญเนี่ยก็จะเป็นเหรียญรูปไข่
ครับ
ปรากฏรูปหลวงปู่ศิลาหน้าตรงครึ่งองค์
อืม
ด้านหลังก็จะเป็นยันเสือหัวขาดนี่ครับยันเสือหัวขาด
อ๋อครับ ครับ
ตอกโคดสลอกำกับบริเวณนี้นะครับ
อืม
แล้วก็จะตอกหมายเลข กำกับบริเวณใต้เสือเล็กน้อยนะครับ
ครับ
เป็นเหรียญรุ่นเดียวที่หลวงปู่ศิลาใช้ทำน้ำมนต์
อืม
เป็นเหรียญอีกหนึ่งรุ่นที่น่าเก็บ
ครับ ครับ
และก็น่าบูชาอย่างยิ่ง
ครับ
จัดสร้างโดยธรรมอุทยานนะครับนี่ครับ
อืมครับ
สวยงดงามสภาพสวยคม
ครับ
จมูกโด่ง ผิวใสกระจกไม่ผ่านการใช้การบูชา
ครับ
มาพร้อมกล่องเดิม
อืม
แบบนี้เลยนะครับ
ครับ
นี่ครับพร้อมกล่องเดิม
ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ 12,500 บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
มีองค์เดียวนะครับใครไว้ใครได้ถ้าก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ
รายการต่อไปครับ ขอนำเสนอเป็นเหรียญเจริญพรล่างหลวงปู่ศิลาสิริจันโท
อืม
องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงลงยาสีแดงปีพ.ศ.
ครับ
2564 จำนวนการสร้าง
อืม
500 องค์
ครับ
จะรันเลขตั้งแต่ 9001 ถึง
อืม ครับ
9500 องค์นี้หมายเลข 9300 นะครับนี่ครับ
นี่นะครับ
ลักษณะเหรียญเนี่ยจะเป็นเหรียญทรงรูปไข่
อืม
ขอบเหรียญก็จะเป็นป้องอ้อยปรากฏรูปหลวงปู่ศิลาหน้าตรงครึ่งองค์
ครับ
ด้านล่างก็จะปรากฏคำอวยพรเจริญพร
อืม ครับ อ่า
ด้านหลังก็จะเป็นเมตตามหานิยมนะครับ
ครับ
กำกับด้วยยันห้านโมพุทธายะนะครับ
ครับ
องค์นี้สภาพสวยเดิมๆไม่ผ่านการใช้การบูชานะครับ
ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ 4,500 บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
มีองค์เดียวนะครับใครไว้ใครได้ทักก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ
รายการต่อไปครับ อีกหนึ่งรุ่นที่ไม่เพียงพอต่อความต้องการ
อืม
นั่นก็คือเหรียญเปิดโลกบันดาลทรัพย์หลวงปู่ศิลาสิริจันโท
ครับ อืม
ปลุกเสกพิธีไหว้ครูปี 65 เป็นเนื้อทองแดงลมดำปีพ.ศ.
ครับ อืม ครับ
2565 จำนวนการสร้างเพียง 5,000 องค์เท่านั้น
อืม
องค์นี้หมายเลข 4707 นะครับ
อ๋อ
ลักษณะเหรียญเนี่ยก็จะเป็นเหรียญ รูปไข่
ครับ
ปรากฏรูปหลวงปู่ศิลานั่งสมาธิแบบเต็มองค์
อืม
ด้านหลังก็จะเป็น ยันโลกวิทูนะครับนี่ครับยันโลกวิทูก็จะมีพระพุทธพระเจ้าเปิดโลกซ้ายขวา
นี่นะ ครับ
นี่ครับ
อืม
ปลุกเสกพิธีไหว้ครูปี 65 นะครับนี่ครับก็จะตอกโค้ดกำกับบริเวณนี้นะครับ
ครับ อ่าฮะ
นี่ครับตอกโค้ดตอกหมายเลขนะครับ
ครับ
ถือว่าเล่นง่ายทีเดียวครับ
อืม
องค์นี้สภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆ
ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ 3,300 บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
มีองค์เดียวนะครับใครไว้ใครได้ถ้าก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ ครับ
องค์ต่อไปครับ เขาเรียกว่าเหรียญเสมารวยทันใจหลวงปู่ศิลาสิริจันโทเป็นเนื้อทองแดงปีพ.ศ.
ครับ
2564 จำนวนการสร้าง 5,999 องค์
อือฮึ
วันนี้ทางร้านเราเนี่ยมีมาแบ่งด้วยกัน 3 องค์
ครับ
ก็จะมีหมายเลข 2429 หมายเลข 2377 หมายเลข
อืม อืม
3672 นะครับ
ครับ
ลักษณะเหรียญเนี่ยก็จะเป็นเหรียญทรงเสมา ปรากฏรูปหลวงปู่ศิลานั่งสมาธิเต็มองค์
อืม ครับ
ด้านหลังก็จะเป็นยันครูหลวงปู่ศิลานะครับ
อือฮึ
ก็จะต่อโค้ดมะต่อโค้ดโค้ดนะนะครับนี่ครับกำกับบริเวณนี้นะครับ
อ๋อครับ ครับ
แล้วก็จะตอกหมายเลขกำกับบริเวณนี้นะครับ
อืม
บริเวณนี้ก็จะเป็นคำอวยพรรวยรวยล้านล้านนะครับ
อ่าฮะ อ๋อครับ
นี่ครับสวยงาม
อืม
มีพร้อมกล่องเดิมๆนี่ครับ
อืมครับ
ทางร้านเรามีมาแบ่งด้วยกัน3องค์นะครับ
ครับ
สภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมทุกองค์
ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ 2,500 บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
มี3องค์นะครับใครไว้ใครได้ทักก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ
รายการต่อไปครับ เอาใจคนชอบพระปิดตาปลดหนี้กันบ้างนะครับ
อืม
เขาเรียกว่าพระปิดตาปลดหนี้แช่น้ำมนต์หลวงปู่ศิลาสิริจันโท
ครับ
เป็นเนื้อผงไม้ตะเคียนปีพ.ศ.
อือฮึ
2563 จำนวนการสร้างเพียง800องค์เท่านั้นนะครับ
ครับ
ได้ปลุกเสกที่พระธาตุพนม
อืม
แล้วก็ได้นำมาปลุกเสกที่วัด ต่ออีก9วัน9คืน
ครับ
ลักษณะองค์พระเนี่ยก็จะเป็นพระปิดตาแบบลอยองค์แบบนี้นะครับ
อืม
ด้านหลังก็ จะปรากฏชื่อรุ่นปลดหนี้
อืม
กำกับด้วยยัน คนสามารถกินน้ำบ่อเดียวหรือที่หลวงปู่เรียกว่ายันเหนือดวง
ครับ อืม
พุทธคุณนี่ครอบจักรวาลนะครับ
ครับ
แช่น้ำมนต์จนน้ำมนต์แห้งเลยนะครับนี่ครับหลวงปู่ปลุกเสกให้อย่างเข้มขลัง
อืม ครับ
วันนี้ทางร้านเรามีมาแบ่งด้วยกัน3องค์นะครับ
ครับ
สภาพสวยเดิมๆพร้อมกล่องเดิมทุกองค์เลยนะครับ
อือฮึ
นี่ครับทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ 7,000 บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
มี3องค์นะครับใครไว้ใครได้ทักก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ
รายการต่อไปครับ
ครับ
นี่เลยครับเป็นพระขุนแผนอีกหนึ่งรุ่นที่ได้รับความนิยมอย่างมาก
ครับ
เขาเรียกว่าขุนแผนพญาปลาไหลเผือก
อืม
ตะกรุดทองแดงหลวงปู่ศิลาสิริจันโท
ครับ
ปีพ.ศ. 2565 จำนวนการสร้าง
ครับ
10,000 องค์ องค์นี้หมายเลข835นะครับ
นี่นะ
นี่ครับลักษณะก็จะเป็น ขุนแผนพิมพ์ห้าเหลี่ยม
ครับ
ก็จะฝังตะกรุดทองแดงซ้ายขวานะครับ
อืม ครับ
ด้านหลังก็จะเป็นยันพญาปลาไหลเผือกนะครับ
ครับ
นี่ครับพุทธคุณเนี่ยก็จะเด่นทางด้านเมตตามหานิยม
อืม
วาจาละรวยดีมหาโภคทรัพย์ร่ำรวยดี
ครับ อืม
คาถาพญาปลาไหลเผือก วิเวสุเวอะยะเวยะ
ครับ
เสภุเสวะเสตะอะเสท่อง3จบ9จบ
อืม
พุทธคุณเรื่องเสน่ห์คนรักหลงวาจาและลื่นไหลธุรกิจการงานรับทรัพย์ร่ำรวย
อืม อืม
เรียกได้ว่าพุทธคุณนี่ครอบจักรวาลเลยทีเดียวครับ
ครับ
ด้านหลังก็จะกำกับด้วยโค้ดคชาวุธนะครับนี่ครับ
อ๋อนี่นะครับ
นี่ครับก็จะเป็นพญาปลาไหลเผือกนะครับ
ครับ
นี่ครับน่าใช้น่าบูชามากครับ
เป็นเอกลักษณ์เลยเนาะ
ใต้ฐานก็จะมีหมายเลขด้วยนะครับ
อ๋อครับ
องค์นี้หมายเลข835นะครับนี่ครับมีหมายเลขนะครับ
นี่นะครับ ครับ
เล่นง่ายเล่นจบ
ครับ
นี่ครับสภาพสวยเดิม พร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ
นี่ อ๋อครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ 3,800 บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
มีองค์เดียวนะครับใครไว้ใครได้ทักก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ
รายการต่อไปนะครับขอนำเสนอเป็นนี่เลยครับ
ครับ
เหรียญหันข้างครึ่งองค์
อืม
หลวงปู่ศิลาสิริจันโทเป็นเนื้อนวโลหะหน้ากากเงิน
ครับ
รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ปีพ.ศ. 2564 จำนวนการสร้าง
ครับ
1,499 องค์
อ่าฮะ
องค์นี้หมายเลข 1002 นะครับ
ครับ
ลักษณะองค์ผ้าเนี่ยก็จะเป็น เหรียญรูปไข่ปรากฏรูปหลวงปู่ศิลาหันข้างครึ่งองค์
ครับ
ตัวเหรียญเนี่ยเป็นเหรียญเนื้อนวะนะครับ
อืม
บริเวณนี้ก็จะเป็นหน้ากากเงิน
ครับ
ด้านหลังก็จะเป็นยันพญานกยูงทอง
อ่า
ตอกโค้ดกำกับบริเวณนี้นะครับเนี่ยโค้ดตอก2ตำแหน่ง
ครับ อ๋อครับ
แล้วก็จะตอกหมายเลข
อืม
1002บริเวณนี้นะครับ
อ๋อครับ
พุทธคุณนี่ก็จะเด่นทางด้านเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง
อืม
ก้าวหน้าในหน้าที่การงานประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์เจดีย์พระธาตุหมื่นหิน
ครับ อืม ครับ
วชิระโสพลญาณณเจดีย์พระธาตุหมื่นหิน
อืม
องค์นี้สภาพสวยเดิมๆพร้อมกล่องเดิม
ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ 8,000 บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
มีองค์เดียวนะครับใครไว้ใครได้ทักก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ
ก็ยังอยู่ที่ เหรียญหันข้างครึ่งองค์หลวงปู่ศิลาสิริจันโท
อืม
องค์นี้เป็นเนื้อชนวนต่อโค้ดแจกทาน
ครับ
รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ปีพ.ศ. 2564 จำนวนการสร้าง
อ่าฮะ
1,999 องค์นะครับ
ครับ
ลักษณะเหรียญเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกันเลยนะครับเหรียญหันข้างครึ่งองค์ปรากฏรูปหลวงปู่ศิลา
อืม ครับ
นี่ครับด้านหลังก็จะเป็นยัน พญานกยุงทองต่อโค้ดสลอกำกับบริเวณนี้นะครับ
อืม ครับ
ก็จะต่อโค้ดแจกทานนะครับ
อืม
เหรียญแจกทานนี่จะไม่ตอกหมายเลขนะครับ
อ๋อครับ
องค์นี้สภาพสวยเดิมผิวประหลอดเดิมๆไม่ผ่านการใช้การบูชา
ครับ
มาพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะครับนี่ครับพร้อมกล่องเดิม
อืมครับ ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ 3,500 บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
มีองค์เดียวนะครับใครไว้แค่ได้ถ้าก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ
รายการต่อไปครับ
ครับ
ก็ยังอยู่ที่เหรียญหันข้างครึ่งองค์หลวงปู่ศิลาสิริจันโทเป็นรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ปีพ.
อืม
ศ. 2564 องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ
ครับ อืม
จำนวนการสร้างเพียง 19,999 องค์
ครับ
องค์นี้หมายเลข 8679 แล้วก็มี
อืม
630 อีก1องค์นะครับ
ครับ
นี่ครับลักษณะเหรียญก็เป็นเหมือนกันเลยนะครับนี่ครับปรากฏรูปหลวงปู่ศิลาหันข้างครึ่งองค์
อืม ครับ
เป็นเหรียญแบบหูตันนะครับ
อืม
ด้านหลังก็จะเป็นยันพญานกยูงทอง
ครับ
ตอกโค้ดสลกำกับบริเวณนี้นะครับ
อือฮึ
ตอกหมายเลขกำกับบริเวณนี้นะครับ
ครับ
พุทธคุณก็เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งน่าใช้น่าบูชาทีเดียวครับ
อืม ครับ
วันนี้ทางร้านเราเนื้อทองแดงเนี่ยมีมาแบ่งด้วยกัน2องค์
ครับ
สภาพสวยแดงเดิมพร้อมกล่องเดิมไม่ผ่านการใช้การบูชา
ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ 2,500 บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
มี2องค์นะครับใครไว้ใครได้ถ้าก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ
รายการต่อไปครับ เอาใจคนชอบพระหล่อกันบ้างนะครับ
อืม
เขาเรียกว่าเหรียญหล่อพระพุทธเจ้า5พระองค์
อืม
หลวงปู่ศิลาสิริจันโทเป็นเนื้อมหาชนวนมวลสารปีพ.ศ. 2564 จำนวนการสร้าง
ครับ
2,999 องค์
อือฮึ
องค์นี้หมายเลข 1650 นะครับ
ครับ
ลักษณะ องค์พระก็จะเป็นพิมพ์ทรงห้าเหลี่ยม
อืม
ปรากฏพระพุทธเจ้า5พระองค์
อือฮึ
ด้านหลังก็จะเป็นรูปเหมือนหลวงปู่ศิลา
อ๋อ
ตอกโค้ดสอกำกับบริเวณนี้นะครับ
ครับ
ก็จะมีหมายเลขกำกับบริเวณข้างองค์พระนะครับนี่ครับ
อืม
ตอกโค้ดกำกับบริเวณนี้ ตอกหมายเลขกำกับบริเวณนี้นะครับ
ครับ อืม
ใต้ฐานก็อุดด้วยผงสมเด็จหมื่นหิน มวลสารดี พิธีเยี่ยม
อืม
จัดสร้างโดยพี่กอฟหนุมานชื่อนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
ครับ ครับ
เรื่องมวลสารพิธีการพุทธศิลป์พุทธคุณสุดยอดแน่นอนครับผม
ครับ
องค์นี้สภาพสวยเดิมๆพร้อมกล่องเดิม
ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ 7,900 บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
มีองค์เดียวนะครับ ใครไว้ใครได้ ถ้าก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ
รายการต่อไปครับ เอาใจคนชอบของดีราคาเบาพุทธคุณเกินราคาเขาเรียกว่าเหรียญพรหมมหาเฮงหลวงปู่ศิลาสิริจันโท
อืม ครับ
องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟ
อืม
ปีพ.ศ. 2564 จำนวนการสร้าง 4,599 องค์
ครับ
องค์นี้หมายเลข 3776 วันนี้ทางร้านเรามีมาแบ่งด้วยกัน
อืม
3 องค์นะครับ
ครับ
ก็จะมีหมายเลข 3776 หมายเลข 975 หมายเลข 284 นะครับ
อืม
ลักษณะเหรียญนี่ก็จะเป็นเหรียญทรงสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัด
ครับ
ปรากฏรูปหลวงปู่ศิลานั่งสมาธิเต็มองค์
อืม
ตอกหมายเลขกำกับบริเวณนี้นะครับนี่ครับตอกโค้ดกำกับบริเวณนี้นะครับ
ครับ อืม ครับ
ด้านหลังก็จะเป็นยันพรมสี่หน้านี่ครับ
อืม
พุทธคุณนี่ครบเครื่องครอบจักรวาล
อืม
น่าใช้น่าบูชาทีเดียวครับ
ครับ
องค์นี้สภาพสวยแดงเดิมพร้อมกล่องเดิม
อืม
ทางร้านเราเนี่ยมีมาแบ่งด้วยกัน3องค์นะครับ
ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ 2,000 บาทเท่านั้นนะครับ
นี่นะ
มี3องค์นะครับใครไปใครได้
ครับ
ถ้าก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ
รายการต่อไปครับ ขอนำเสนอเป็นเหรียญราชันพยัคฆ์หลวงปู่ศิลาสิริจันโท องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงลุ้งนะครับ
ครับ
ปีพ.ศ. 2564 รุ่นทวีโภคทรัพย์รวยล้านล้านจำนวนการสร้าง 5,499 องค์
ครับ
องค์นี้หมายเลข 4918 นะครับ
นี่นะ
ลักษณะเหรียญก็จะเป็นเหรียญทรงเสมา
อืม
ปรากฏรูปหลวงปู่ศิลาครึ่งองค์
ครับ
ก็จะมีเสือซ้ายขวานะครับ
อืม
นี่ครับด้านหลังก็จะเป็นยันครูหลวงปู่ศิลา
อืม
ตอกโค้ดกำกับบริเวณนี้นะครับ
ครับ
ตอกหมายเลขกำกับบริเวณนี้นะครับ
อืม
ก็จะปรากฏชื่อรุ่น ราชันพยัคฆ์รุ่นทวีโภคทรัพย์รวยล้านล้าน
อืม
เนื้อทองแดงลุงเนี่ยมีมาแบ่งด้วยกัน1องค์ สภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิม
ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ 2,200 บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
นี่ครับก็จะมีเนื้อฝาบาทด้วยนะครับ นี่ครับเนื้อฝาบาท
อืม อืม
สวยงามพร้อมกล่องเดิม
ครับ
เนื้อฝาบาทเนี่ยหมายเลข3998นะครับนี่ครับเนื้อฝาบาท
อืม ครับ
สวยงามทีเดียว
อืม
น่าใช้น่าบูชา แล้วก็ที่สำคัญราคาก็ยังจับต้องได้นะครับ
อืม
เนื้อฝาบาทก็เราออกให้บูชาเท่ากัน
ครับ
ก็คือ 2,200 บาท
อืม
สภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมไม่ผ่านการใช้การบูชานะครับ
ครับ
นี่ครับมีอย่างละองค์2องค์นะครับ
อืม
ใครไปใครได้ทักก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ
รายการต่อไปครับ ขอนำเสนอเป็นนี่เลยครับ เหรียญพระปิดตามหาลาภโภคทรัพย์หลวงปู่ศิลาสิริจันโทเป็นเนื้อทองแดงนะครับปีพ.ศ. 2564 จำนวนการสร้าง 4,999 องค์
ครับ
องค์นี้หมายเลข 3867 นะครับ
อืม
ลักษณะเหรียญก็จะเป็นเหรียญพระปิดตานะครับคล้ายๆกับหลวงปู่แก้วเกสาโล
อ่าฮะ ครับ
ปรากฏรูปพระปิดตานั่งบนตั่งนะครับ
อืม
ก็จะปรากฏปีพ.ศ. ปรากฏชื่อหลวงปู่ศิลานะครับ
อ่าฮะ
ด้านหลังก็จะเป็นยันครูหลวงปู่ศิลานะครับ
ครับ
ก็จะตอกโค้ดหยดน้ำบริเวณนี้นะครับ
ครับ
ก็จะตอกหมายเลขกำกับบริเวณนี้นะครับ
อือฮึ
ก็วันนี้ทางร้านเรามีมาแบ่งด้วยกัน2องค์นะครับ
อ่าฮะ
แกะซีลแล้ว1องค์ไม่แกะซีล1องค์
ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ 2,500 บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
มี2องค์นะครับใครไปใครได้ทักก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ
รายการต่อไปครับ ขอนำเสนอเป็นนี่เลยครับเหรียญเสมาเลื่อนสมณศักดิ์หลวงปู่ศิลาสิริจันโทเนื้อฝาบาทปีพ.ศ. 2564 จำนวนการสร้าง
อืม
6,160 องค์
ครับ
องค์นี้หมายเลข 1529 นะครับ
อืม
ลักษณะเหรียญก็จะเป็นเหรียญทรงเสมา
ครับ
ปรากฏรูปหลวงปู่ศิลานั่งสมาธิแบบเต็มองค์
อ่าฮะ
ด้านหลังก็จะเป็นพัดยศนะครับนี่ครับพัดยศ
อืม ครับ
ปรากฏชื่อรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์
อืม
ตอกโค้ดกำกับบริเวณนี้นะครับ
อืม
ตอกหมายเลขกำกับบริเวณนี้นะครับ
ครับ
ก็จะตอกโค้ดทอด้วยนะครับ
อืม
เนื่องจากอยู่ในชุดทองคำ
ครับ
วันนี้ทางร้านเราเนี่ยมีมาแบ่งด้วยกัน2องค์นะครับนี่ครับ2องค์
อืม
สภาพสวยเดิมๆพร้อมกล่องเดิมนะครับ
ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ 2,900 บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
มี 2 องค์นะครับใครไว้ใครได้ถ้าก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
อืม ครับ
เอาใจคนชอบพระผงกันบ้างนะครับ
ครับ
รายการต่อไปครับขอนำเสนอเป็น พระผงดวงเศรษฐีหลวงปู่ศิลาสิริจันโท องค์นี้เป็นบล็อกยางนะครับ
ครับ
เนื้อผงพุทธคุณสีขาวปีพ.ศ. 2563 จำนวนการสร้างทั้งบล็อกเหล็กและบล็อกยางเนี่ย
ครับ อืม
จะสร้างรวมกัน 8,000 องค์
อืม
ปลุกเสกที่พระธาตุพนมและก็ได้นำมาปลุกเสกที่วัดต่ออีก9วัน9คืน
อ่า ครับ
ลักษณะก็จะเป็นพระผง รูปไข่ปรากฏรูปหลวงปู่ศิลาหน้าตรงครึ่งองค์
อ่าฮะ
กำกับด้วยยันหัวใจดวงเศรษฐี
อ่า
อุอากาสะ
ครับ
ด้านหลังก็จะเป็นยันดวงเศรษฐีนะครับ
อืม
นี่ครับพุทธคุณก็จะเด่นทางด้านเมตตาค้าขายโชคลาภ
ครับ
หนุนดวงเสริมดวงแก้ดวงตก
อืม
มีไว้บูชาเงินทองไม่ขาดมือนะครับ
อ่า
องค์นี้สภาพสวยคมจมูกโด่งผิวเดิมๆพร้อมกล่องเดิมทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ
อืม
2,500 บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
มีองค์เดียวนะครับใครไปใครได้ถ้าก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ
รายการต่อไปครับ ขอนำเสนอเป็นเหรียญสแตมสุริยันจันทราหลวงปู่ศิลาสิริจันโทเป็นรุ่นพลิกแผ่นดินเป็นเนื้อทองแดงลุ้งปีพ.ศ.
ครับ
2564 องค์นี้หมายเลข 10354 นะครับนี่ครับ
อืมครับ
ลักษณะเหรียญก็จะเป็นเหรียญทรงสี่เหลี่ยม
อืม
ปรากฏรูปหลวงปู่ศิลาหันข้างครึ่งองค์
ครับ
ก็จะมีหมายเลขยิงเลเซอร์กำกับบริเวณนี้นะครับ
อ๋อครับ
ด้านหลังก็จะเป็นหลวงพ่อสุริยันโคสปัญโย
ครับ
ต่อโค้ดกำกับบริเวณนี้นะครับ
อืม
นี่ครับเป็นโค้ดสอนะครับ
ครับ
เรียกได้ว่า น่าใช้ในบูชา
อืม
เนื่องจากหลวงปู่บอกว่าพุทธคุณดีทั้งกลางวันและกลางคืน
ครับ
น่าใช้น่าบูชามากครับ
ครับ
วันนี้ทางร้านเรามีมาแบ่งด้วยกัน2องค์
อืม
สภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมไม่ผ่านการใช้การบูชา
ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ 1,400 บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
มี2องค์นะครับใครไปใครได้ถ้าก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ
มีมาแบ่งประมาณนี้ครับผม
ครับเป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมและ FC พระเครื่องของหลวงปู่ศิลาสิริจันโท ร้านแจ็คเสมาที่นำมาเสนอวันนี้นะครับก็มีหลากหลายนะครับ แต่ละรายการก็สวยๆกล่องเดิมๆนะครับซึ่งทางร้านแจ็คเสมาก็มีราคาให้ทุกรายการนะครับ ซึ่งแต่ละรายการทางร้านแจ็คเสมารับประกันแท้นะครับตลอดชีพนะครับเดี๋ยวไปขอเบอร์โทรกันนะครับว่าเบอร์โทรอะไรครับ
เบอร์โทรผมนะครับสามารถโทรมาได้ที่
ครับ
0868995139 ID Line 0868995139 ให้ติ๊กตรง ID แล้วก็ใส่เบอร์โทรนะครับแล้วก็กดค้นหาได้เลยครับผม
ครับ
หรือท่านใดที่ใส่แล้วไม่ขึ้นก็สแกนผ่านหน้าจอได้เลยก็จะมี QR code ขึ้นให้นะครับ
ครับ
ท่านที่อยู่กรุงเทพและปริมณฑลหรือพื้นที่ใกล้เคียง สามารถมาชมองค์จริงที่ร้านเรานะครับ ร้านแจ็คเสมา ห้างพันทิพย์บางกะปิชั้น 3 ปากซอยลาดพร้าว 127 ร้านผมเปิดทุกวันตั้งแต่ 11 โมงถึง 5 โมงเย็นครับผม แต่ท่านใดถ้าอยากจะมาแล้วไม่คาดกัน ก็แนะนำให้โทรมาก่อนนะครับ นัดก่อนเพื่อจะได้ไม่คาดกันครับผม
ครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมสนใจรายการไหนนะครับ อยากจะคุยข้อมูลเพิ่มเติมก็โทรมาตามเบอร์โทรที่เข้าให้ไว้นะครับ หรือ add ID Line ดูนะครับ ก็ทางช่อง Sornor Channel ก็นำมาเสนอให้ท่านผู้ชมและอัปเดตดูแล้วนะครับ พระเครื่องของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ ก็ฝากติดตามใน YouTube นะครับ ช่อง Sornor Channel นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆครั้งต่อไปนะครับ วันนี้ทางช่อง Sornor Channel ก็ขอขอบคุณทางร้านแจ็คเสมาด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ